ผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนดังแห่งหนึ่งย่านนิมิตใหม่เขตคลองสามวากรุงเทพได้รวมตัวกันประท้วงขับไล่ผู้อำนวยการโรงเรียนโดยอ้างว่าผอ.คนปัจจุบันใช้อำนาจเกินกว่าเหตุและบีบให้ครูอัตราจ้างลาออกด้วยการทำบันทึกเลิกจ้างครูคนดังกล่าวทั้งที่อำนาจโดยตรงสำหรับการบอกเลิกจ้างเป็นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพเขตสองขณะที่ผู้ปกครองรายหนึ่งบอกว่าผอ.โรงเรียนนี้นอกจากใช้อำนาจกับครูในโรงเรียนยังพูดจาดูถูกเหยียดนักเรียนหลายครั้งรวมถึงยังมีความเคลือบแคลงสงสัยเรื่องการทุจริตค่าชุดนักเรียนเพราะปัจจุบันยังไม่มีนักเรียนคนไหนในโรงเรียนได้รับเงินส่วนนั้นคืนจึงอยากให้มีการตรวจสอบผู้อำนวยการคนดังกล่าวและขอให้ย้ายออกจากโรงเรียน
วันนี้เราอยากมา ช่วยกันขับไล่ผอ.นะคะ ที่ใช้อำนาจเกินขอบเขตนะคะ
อืม
ทำร้ายจิตใจของเด็กม สองทับสิบสอง โดยการไล่ครูอัตราจ้างที่เป็นครูที่สอนเด็กนะคะ เป็นครูที่ปรึกษาของเด็กๆออก
อืม
เนื่องจากว่าเมื่อวันที่สิบแปดนะคะเขาให้เด็กเอ่อเขาผอ.เนี่ยเขามีคำสั่ง มาว่าให้ครูเนี่ย เข้ามาแก้ศูนย์รมสให้กับเด็กๆแต่ว่าคุณครูเนี่ยเขาได้นัดกับหมอแพหมอหมอฟันไว้ก่อนหน้านั้นแล้วก่อนหน้าที่จะมีคำสั่งออกมาเขาจึงได้เอ่อให้คุณครูท่านอื่นเนี่ยมาทำหน้าที่แทนแล้วก็เขียน เหมือนกับ บันทึกข้อความ
ต้องซีหลอกไว้ก่อน
อือฮึอือฮึ
ไปถึงผอ.ว่าเขาไม่สามารถจะเข้าเข้ามาได้
ครับจริงๆแล้ววันที่สิบแปดนี่เป็นวัน
ก็
อืม
อาทิตย์ด้วยนะครับ
ใช่เป็น
เออ
เป็นวันหยุดราชการ
วันอาทิตย์ด้วยค่ะ
อ่าโอเค
แต่สั่งให้มาทำงานใน
เขา
เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่อ่าพี่
วันหยุด
เขา
ต่อ
เขาก็เลยให้คุณครูท่านอื่นเข้ามาแทนเพราะคิดว่าเรื่องนี้มันไม่น่าจะมีอะไรเพราะเขาหมอฟันคนนี้เขานัดไว้ก่อนหน้าที่จะมีคำสั่งมาแล้วแล้วมันก็นัดยากไง
อืม อืม อืม
ทีนี้พอเขาไปกลับมาแล้วเนี่ยพอผอ.ทราบเขาก็ไม่พอใจแล้วเขาก็เลยทำเรื่อง
เลิกจ้าง
เลิกจ้างของครูคุณครูก็พยายามที่จะเข้าไปขอคุยด้วยว่า ขอให้เปลี่ยนเป็นส่งตัวกลับได้ไหมเพราะคุณครูเนี่ยเหมือนเป็นลูกจ้างของของเขตสองอะค่ะอ่าแต่เขาก็ไม่ยอมเปลี่ยนคำสั่งเขาไม่ยอมพอเขาไม่ยอมเปลี่ยนคำสั่งเนี่ยแล้วเขาก็ไม่ให้คุณครูเข้าพบ
อืม
ทั้งเขตรับเรื่องแล้วก็บอกว่า ยังไม่ยังไม่ยังระงับระงับเรื่องการเลิกจ้างเขาก็ยังให้ครูมาทำงานปกติ
อืม
ทีนี้ครูมาทำงานเนี่ยผอ.ก็บอกว่ามาได้แต่ว่าไม่ให้ทำหน้าที่อะไรเลยให้มานั่งให้มาสแกนหน้าแล้วนั่งอยู่เฉยๆแม้แต่เป็นครูที่ปรึกษาก็ไม่ให้ไม่ให้พูดกับเด็ก ไม่ให้สื่อสารกับเด็กและไม่ให้สอน
อืม
มันทำให้ครูเขาเกิดความกดดันที่ว่า มาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ก็ จะคุยกับลูกตัวเองยังคุยไม่ได้เลยเพราะว่าเด็กห้องเนี้ยเขาอยู่กับครูแล้วเขาผูกพันเหมือนเป็นพ่อลูกอ่ะเขาดู
อืมครับ อืม แล้วสอืมแล้วสรุปตอนนี้ครูคนนี้อยู่ที่ไหนครับเป็นยังไงบ้าง
ครูคนนี้ก็ออกไปตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสแล้วค่ะ
อืมคือลาออกเองถูกไหม
เขาก็กดดันแล้วเขาก็เลยไม่รู้จะทำไงเขาก็เลยลาออกทีนี้พอผู้ปกครองรู้ก็รู้สึก
อ่า
เสียใจที่ทำไมครูต้องโดนกลั่นแกล้งแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ย
ครับ
ครูทุกคนก็คือแบบ ผิดเล็กผิดน้อยก็คือโดนไล่ออกอ
อยู่ในสภาพเดียวกัน
พี่จะไปยื่นอะไรบ้างเห็นถือเอกสารมาเยอะแยะเลย
วันนี้ที่ที่จะไปยื่นก็คือจะมีจะไปยื่นที่ให้กับหนังสือขอให้ย้ายให้ย้ายทันทีครับให้ย้ายผู้อำนวยการออกไปออกไปอยู่ที่อื่นนะครับ ไปยื่นกับเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานะครับซึ่งซึ่งนัดไว้แล้วครับที่โรงเรียนวิทยาวนาลัยเวลาประมาณเก้าโมงนะครับ แล้วก็จะมีไปยื่นที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากรุงเทพมหานครเขตสองซึ่งเป็นซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของของของผู้อำนวยการของโรงเรียนแห่งนี้นะครับ คือมีอำนาจที่จะพิจารณาในเขตนี้ครับ เป็นหลักครับ
ครับแล้วทางตัวผอเองได้คุยกันหรือยังครับ
ไม่ได้คุยกับทางผอ.ครับเพราะปกติก็จะเขาจะไม่มีปฏิสัมพันธ์ใดๆกับผู้ปกครองอยู่แล้วครับ ครับวันนี้วันนี้ก็มีการมารวมรวมพลแสดงพลังนะครับก็คือมีผู้ปกครองศิษย์เก่านะครับ ชุมชนแล้วก็นักเรียนอยู่ข้างในครับนักเรียนตอนนี้อยู่ข้างในครับมารวมตัวกันนะครับเพื่อแสดงพลังว่าเราไม่ต้องการผู้อำนวยการโรงเรียนที่ชื่อนายประทีปชัยเมืองให้มาทำหน้าที่ที่นี่อีกต่อไปนะครับ
อืม
ก็ขอให้ย้ายไปอยู่ที่อื่นนะครับที่ไหนก็ได้ครับย้ายไปอยู่ที่อื่นครับ
เพราะอะไรอะพี่ทำไมเราถึงไม่ต้องการที่จะให้เขาอยู่ที่โรงเรียนนี้แล้ว
เหตุผลนะครับหนึ่งก็คือใช้อำนาจเกินขอบเขตนะครับ ง่ายๆรู้แก่อำนาจนะครับ หมิ่นศักดิ์ศรีใช้คำพูดไม่เหมาะสมกับผู้ใต้บังคับบัญชาครูบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงนักเรียนด้วยนะครับ แล้วก็ ยึดหน่วงเงินค่าอุปกรณ์เครื่องแต่งกายเงินอุปกรณ์การเรียนนี้ครับที่ มีหน้าที่ต้องจ่ายให้กับนักเรียนตามระยะเวลาเทอมหนึ่งเทอมสองนี่ต้องจ่ายแต่เทอมสองนี่ยังไม่ได้จ่ายนะครับยึดหน่วงเอาไว้เก็บไว้ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับจริงๆแล้วหน้าที่จะต้องจ่ายทันทีก็ยังไม่ได้จ่ายนะ ใช้ดุลพินิจไม่สมเหตุสมผลในการอนุญาตให้ให้ครูลานะครับให้ครูลากิจลาป่วยนะครับเพราะว่า พอพอไม่ให้ลาครูไม่มาก็ ใช้สิทธิ์ในฐานะผู้บังคับบัญชาครับเลิกจ้างอ่าเลิกจ้างเลยครับอ่าเลิกจ้างอ้างว่าขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาทั้งที่ครูคนนั้น ก็ใช้สิทธิ์ตามที่ตนเอง มีอยู่คือมีนัดพบกับหมอก็ใช้สิทธิ์ลาโดยโดยถูกต้องนะครับโดยถูกต้องนะครับ
ครับ
ก็อยากจะคืนความเป็นธรรมให้กับครูเขาด้วยเพราะตอนนี้ครูก็ถูกเลิกจ้างไปนะครับ
ครับ อย่างเรามีหลักฐานอะไรบ้างพี่ที่แบบมาวันเนี้ยฮะ ที่ยืนยันได้ว่าเขาทำพฤติกรรมแบบนั้นจริงๆอะ
อ่าจริงๆแล้วตอนนี้ที่มีอยู่ในโซเชียลก็จะมีคลิปคลิปเสียงนะครับที่เขาใช้อารมณ์นะครับแล้วก็วิดีโอภาพถ่ายที่ ในในห้องประชุมหรือว่าในห้องห้องที่มี มีการแสดงผลงานของครูอะไรสักอย่างครับจะมีคลิปอยู่ครับที่เด็กๆเอาไปโพสต์ลงโซเชียลลงใน Twitter นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีคลิปเสียงที่เขาใช้อารมณ์ต่างๆกับกับครูอัตราจ้างเออกับลูกจ้างนะครับ ไม่พอใจก็จะไล่ออกนะครับแล้วก็ มักจะพูดเสมอว่าตนเองเนี่ยคือ เป็นผู้มีอำนาจที่ใหญ่ที่สุดในโรงเรียนเพราะฉะนั้นใครทำเขาเขาพูดอะไรทุกคนต้องฟังและเชื่อฟังเท่านั้น อ่าเขาเขาต้องสั่งได้ทุกอย่างอ่าต้องเนาะ
นอกจากด่าทอแล้วเนี่ยมีการทำร้ายร่างกายอะไรถึงขั้นนั้นไหมมีไหมครับ
ทำร้ายร่างกาย ทำร้ายร่างกาย ยังยังไม่มีครับยังไม่มี
ยังไม่มี
ยังมีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องคำพูดที่
อา ที่รุนแรง
ที่ที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเลยครับแล้วก็อาจจะมีขว้างปาสิ่งของบ้างครับ
อา
ใส่ผู้ใต้บังคับบัญชาผมไม่พอใจนะครับใช้อารมณ์รุนแรงมากครับ
ออกซะอ่าพิจารณาตัวเองยอมออกซะโดยดีอย่า
ทำเรื่องย้ายไปที่อื่นนะอ่าให้ทำเรื่องย้ายไปที่อื่น
อย่าทำอย่างนี้เลย เพราะว่า คุณมาคุณก็อึดอัดเปล่าๆค่ะ
อืม
ใช่
อืม ก็คือผู้ปกครองไม่ไม่ชอบแล้ว
ก็คือคน ค่ะใช่ค่ะ
อืม
คือคือมันต้อง
คือผู้ปกครองไม่ไม่ยินดีต้อนรับแล้วครับง่ายๆผู้ปกครองชุมชนไม่ต้อนรับแล้วเนาะ
แล้วเราต้องทนเขาอีก สามถึงสี่ปีอะค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วลูกเราต้องเรียนต่ออีกค่ะ
อ่า ออกเนาะออกให้ออกอย่างเดียว
นี้ครับ
พฤติกรรมเขาก็มีหลากหลายค่ะ ทั้ง ใช้อารมณ์ที่รุนแรงทั้งต่อหน้าต่อหน้าเด็กก็ทำแล้วก็เนี่ยอย่างเช่นตัวอย่างง่ายๆเลย ไม่เคยสวมแมสเลยเดินไปไหนต่อไหนก็ไม่ใส่แมส
อืม ครับแล้วพฤติกรรมที่ต่อว่าเด็กเนี่ย
อ่า
ต่อว่าลักษณะไหน เล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับ?
แต่ว่าเด็กนี่น่าจะเป็นเด็กห้องอื่นนะไม่ใช่เด็ก
อา
ค่ะ
ห้องเรา
ประมาณไหนครับ แบบด่าทอ อย่างงี้เหรอครับ?
เหมือนเขาดูถูกในในอาชีพของเด็กด้วยที่เด็กใฝ่ฝันว่าอยากจะเปิดร้านส้มตำอะไรประมาณนี้ก็บอกว่าเหมือนกับว่าหน้าอย่างนี้ก็ได้ขายแค่ส้มตำอะไรแบบ เด็กบอกว่าจะเหมือนกับจะขายของอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาบอกว่าหน้าอย่างนี้ก็คงได้แค่แค่ขายส้มตำประมาณนี้นะคะ
อ๋อ อืม
คือได้ยินมาก็คือ จริง ๆ แล้วเรื่องราวต่างๆนะ
มันเยอะแต่มัน
อ่ามันมันมันเยอะแต่ผู้ปกครองก็ก็เหมือนกับว่า โอเคให้เขาเรื่องของภายในกันอะไรอย่างเงี้ย
อดอดทนกันอดทนกันมานาน
อืม
ข่าวสารสำคัญครบทุกประเด็น ติดตามได้ใน Dailynews Today ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาทาง Dailynews Online